โอเคสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้เราสิไปยาม อ่า แหวหนูเนาะ หรือว่ากับดักหนูนั่นนั่นเอง พี่น้องเราไปเบิ่งนำกันว่าสิ ถูกหรือบ่นะ อ่า ว่าเขาเจ้า วางไว้อยู่นี่ แล้วก็บ่ได้ไปยามตอนเช้าเนาะ ตอนนี้แหละสิไปยามตอนนี้ก็สิบโมงแล้วเนาะ ว่ามันสิได้บ่ โอ้นกน้อยๆนี่พี่น้อง โอ้ นกน้อยๆนี่ เห็นบ่อยู่ในกล่อง โอ้ยมัวไปเลยบ่เห็นเลยพี่น้อง นกน้อยๆนี่ ลิ้นน้ำนี่เบิ่งตัวนั้นมันบิน นี่บินไปละ ว่าบ่สุดความบินไปละ ไป เฮาจะมาเบิ่งเนาะ เขาเฮ็ด เลียบแคมห้วยนี่ แต่ว่าใกล้ๆเฮือนเนาะ ใกล้ๆเฮือนเขาเจ้าเฮ็ดไว้ อือตัวนี้เพิ่นเฮ็ด อ่าบ่อนโทจับปลาพี่น้องนี่ อ่าโถจับปลา ก็สิแม่นพวกปลาซิวเพิ่นเฮ็ดเนาะ ตอนแลงเพิ่นสิใส่และตอนเที่ยงนี่เพิ่นเอาออก ถ้าบ่เอาออกนี่เสร็จโจร <laughs> โจรหรือว่าเด็กน้อยเนาะเขาสิไปยามก่อนเจ้าของเขา เขาต้องเฮ็ด ตอนแลงและยามตอนเช้าเขาออกไป ฟ้าหัน เพราะว่าส่วนหลายเขาก็ไป ไปเกี่ยวข้าวไปกนมัน เบื้องทางนี้แหละเฮ็ดไว้ มันสิถูกอยู่บ่ อันนี้คือวิธีเพิ่นเฮ็ดแถวเพิ่น กับดักหนู โอ้ยบ่ถูกพี่น้อง เนาะบ่ถูกเลย อันนี้ ตะกี้นี่ได้ตลอดทุกมื้อนี่ โอ้ นี่เนาะ ถ้าหนูเข้าไปในนี่แล้วก็ เหยียบ ไม้นี่แล้วก็ลั่นเลย ข้างนี้เลยเนาะหนู ก็ อันนี้ก็บ่ถูกเนาะ เห็นบ่พี่น้อง บ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก อ่า ก็ยังยังจัก จากล่างเด้เบิ่ง ไปลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิถูกบ่อันนี้อีก อันนี้ก็บ่ถูกเลย เนาะ บ่ถูกพี่น้อง มีคนตัดหญ้านะ หญ้าเขาสิมุงเฮือนหญ้าไผ่บ่เขาเอิ้นเนาะหญ้าตัวนี้ หรือว่าหญ้าตัวนี้นี่ คนตัดไปเบิดเกี่ยวไปหมดนี่ มันสิถึกจักเทื่อบาดนี่ โอ้ย เมื่อยนำ บ่แม่นเจ้าของเขาตัด ผู้อื่นนะมาตัดนี่ เจ้าของเพิ่นให้ตัดอยู่บ่อนอื่นเขามาตัดอยู่นี่เลย โอ้ยบ่ได้เรื่อง มันก็บ่ถึกแล้วแหว อ่ะอันนี้ก็ได้ เพิ่นใส่เข่งๆนี่ มันก็บ่ถึกแล้วเว้ย โอ้ แล้วล่ะหมดส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่ แต่กี้นี่กินทุกมื้อ หนูเนาะ ตัวหนูจอมฟ้อนบ่ตัวอ้นบ่ ถ้าเขาบ่เกี่ยวบ่ตัดหญ้าหั่น อยู่อยู่หั่นน่ะ กินตลอดกินทุกมื้อ อันนี้ คนอื่นนะมาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวบอล แหวหมู่วางไว้เนาะ เออปอกตัวนี้คือสีทรงมีปลาซอนอยู่ ทรงมี ปลาคอปลาซอนอยู่ เอาเบ็ดไปตกบ่เนาะ เขตนี้ ไปตกเบ็ดซะบ่ โอเคคลิปเฮาส่ำนี้เนาะคิดว่าสิถึกหนูพี่น้อง